สวัสดีพี่น้อง ผู้ติดตาม ฮานอยสู่คู่สู่คน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ตาขุนพารวยเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ ฮานอยวันที่สิบสี่ ผ่านไปแล้วอย่างสวยงามเนาะพี่น้องเนาะ คือหาหลุดสามน้อย หาหลุด ผ่านไปอย่างสวยงามเลยเป็นจังได ขาปลาทูขาหมูขาไก่กะสิล่ำซ้ำกันทุกคู่ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ เขา สองหลุดสองหลุดเขาสองเด้งสองเด้ง ได้หาหลุดพี่น้องมื้อนี้ สี่น้อยเขาหาสามน้อย สี่น้อยเขาสามได้หาหลุด ผ่านจังสิผ่านเนาะพี่น้องเนาะ พออยู่ได้พอไปได้เนาะพี่น้องเนาะเป็นจังได เป็นติดตามกันอยู่ดีเนาะพี่น้องเนาะ ติดตามไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ อันผู้ใดเข้ามาแล้วกะ ยามนั้นยามเบิ่งกะกดไลค์กดแชร์ให้ปู่แน่ เบิ่งโฆษณาให้ในเด้อพี่น้องเด้อให้กำลังใจปู่แน่ ปู่ก็นั่ง คิดค้นให้พี่น้องได้ ค่ากับเขาวนั่นละค่ารวยรายวันนะพี่น้องได้รวยรายวันกันซุมื้อซุเว็นนะพี่น้องเนาะ ผู้ใดติดตามก็ได้มีหลายรายการอยู่ปู่ก็จัดให้ไปเรื่อยๆเลยพี่น้อง รวยกันเนาะเก็บ เงินเก็บทองกันร่ำรวยกันทุกคู่ทุกคนเด้อผู้ใดเข้ามาติดตามเราก็ได้ ให้มี แต่ผู้ร่ำผู้รวยผู้มีอยู่มีกินเนาะพี่น้องเนาะให้เหลืออยู่เหลือกินเหลืออยู่เหลือกินพุ่นละพี่น้อง เอาก่อนสิไปเบิ่งวันที่สิบห้า ก็ ทบทวนอันเก่าก่อนเนาะพี่น้องเนาะว่าฮานอยวันที่ สิบสี่คือมื้อนี้ไปตัวใดแน่ ฮานอยเฉพาะกิจวันที่สิบสี่พฤศจิกาคือมื้อนี้ล่ะพี่น้องผ่านมาแล้วเรียบร้อย ผ่านมาแล้วผู้ก็จัดต่อเลย บ่รอ บ่รีรอเลย น้อย เอาปรับก็จดจดปรับจดปรับไล่กันมาเลยพี่น้องเนาะ เฉพาะกิจจับคู่ สามศูนย์ห้าหนึ่งห้าสอง สองสาม วิ่งสามศูนย์กำเล่นสามศูนย์ล่องสองสาม สามตัวสองสามศูนย์ สามศูนย์เข่า ลูดทั้งสองตัวเลยพี่น้องทั้งศูนย์ทั้งสาม คือ เป็น สี่ศูนย์เป็นศูนย์เจ็ดเป็นสี่ศูนย์เจ็ดพี่น้อง บน เก้าสามล่าง เข้าสองลูดพี่น้องเนาะ น้อยเฉพาะกิจ พิเศษน้อยพิเศษจับคู่เก้าศูนย์ ห้าหก แปดเก้า หนึ่งสองวิ่งเก้าศูนย์กลมเด่นเก้าศูนย์ ล่องหนึ่งสอง สามตัวกะหนึ่งเก้าศูนย์สองเก้าศูนย์ เขาสะเขาทั้งเก้าทั้งศูนย์คือเก้าพี่น้องหลุดตัวหลุดเก่ง ตัวหลุดตัวเก่ง ตัวหลุดเก่งเลยคือเก้าศูนย์ ก็คือออก เขาทั้งบนทั้งล่างพี่น้องเก้าสามกับศูนย์หนึ่ง น้อยปกติสามสี่ สองสาม สี่ห้าสามแปด วิ่งสามสี่กลมเด่นสามสี่ล่องสามแปด สามตัว แปดสามสี่ ปกตินี่ ถ้าธรรมดาก็ บ่ติดจักตัวดอกพี่น้อง ตัวล่องก็บ่ติด เพราะว่าอยู่หลักร้อยแปดก็อยู่หลักร้อย เก้าก็บ่เห็นเจ็ดก็บ่มาเนาะของปกติเด้อพี่น้องเด้อ คือว่าหลุด ปกติหลุด วี ไอ พี จับคู่ ห้าหกห้าสี่ แปดหก สามสี่ วิ่งห้าหกกลมเด่นห้าหก ล่อง สามสี่ ถ้าเขาหลุด ทั้งตัวล่องทั้ง ทั้งตัวล่องทั้งตัวกลมเต็มเต็มเนาะพี่น้องเนาะ เขาหลุดทั้งตัวล่องตัวกลมเขาเต็มเต็มพี่น้องสามกับเขา ห้ากับเขา สามกับเขาหลุดถึงเขาหลุดสองอย่างนะพี่น้องเนาะ พี่น้องก็คือสิบ่เขาหรอกที่จังไดก็บ่จักหรือผู้ใจใหญ่ก็เขาสอง เขาสองหลุดก็ได้หมานกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องบัดนี้ก็มาเบิ่งวันที่สิบห้าเด้อพี่น้องเด้อเพื่อบ่เป็นการเสียเวลามื้ออื่นก็เอาอีกเฮาพี่น้องรวยอีกคือเก่า พร้อมใจกันมารวยเด้อพี่น้องเด้อมารวยนำกัน ฮานอย รวยซุมื้อละพี่น้อง ฮานอยบ่ค่อยผิดพลาดเท่าใดดอก ฮานอย วันที่สิบห้า พฤศจิกายน หกหกสองห้าหกพี่น้อง จับคู่เฉพาะกิจ เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ศูนย์หก ศูนย์หก เก้าสี่ เก้าสี่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ วิ่ง วิ่ง เก้าศูนย์ เก้าศูนย์สามตัว ศูนย์เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ เจ็ดเก้าศูนย์ เจ็ดเก้าศูนย์ ศูนย์เก้าศูนย์สามตัว เจ็ดเก้าศูนย์สามตัว วิ่งเก้าศูนย์ กลมเด่นเน้นจอรูดเก้าศูนย์ ล่องจอรูด เจ็ดศูนย์ นี่แหละพี่น้องต้องเทียบกับเขาทั้งล่องทั้ง ทั้งกลมเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเลือกเอาเด้อพี่น้องเด้อมาเอามั่นใจความมั่นใจเจ้าของกันละ คือมือนี้กับพานเห็นเห็นแล้วพี่น้องเนาะหารูด สบายมากเลยหารูด กับได้เก็ตรูดพี่น้อง ได้หารูดก็รู้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ สวยงามเลย เก่งเลย พิเศษ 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 จับคู่ หกสาม หกสาม หกสามเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ หกสามเก้าศูนย์ เก้าศูนย์หกเก้า หกเก้า หกศูนย์ วิ่ง วิ่ง หกสาม สามตัว หกหกสาม สาม หกหกสาม ศูนย์หกสาม ศูนย์หกสาม ศูนย์หกสามสามตัวหกหกสามสามตัว วิ่งหกกับวิ่งสาม กลมเด่นเน้นจอรูดหกสาม ล่องหกศูนย์กับจอรูดคือกันพี่น้อง จัดไป ปกติ กติ ปกติจับคู่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง หกเจ็ด หกเจ็ด เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง วิ่ง ศูนย์หนึ่งวิ่ง สามตัว หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่ง ห้า ศูนย์หนึ่ง ห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง วิ่งศูนย์หนึ่ง กลมเด่นเน้นจอหลุดศูนย์หนึ่ง ร่องหาหนึ่งจอหลุด จัดไป วี ไอ พี วี ไอ พี จับคู่ หนึ่งสอง หนึ่งสองห้าหนึ่ง นี่จับคู่หนึ่งสองห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง สามคูณตัวนี้เด็ดๆตัวพี่น้องนี่เนาะ หกสอง วิ่ง วิ่ง หนึ่งสอง สามตัว สองหกสอง หกสอง หก บ่แม่นสองหกสอง สองหนึ่งสองหนึ่งพี่น้องตัวนี้เป็นหนึ่งโอ้ย ไปว่าหก สองหนึ่งสอง หกหนึ่งสอง หนึ่งสอง เที่ยวลงอยู่เรื่อยนะพี่น้องเนาะ หกหนึ่งสองสามตัว สองหนึ่งสองสามตัว วิ่งหนึ่งวิ่งสอง หนึ่งกลมหนึ่งสอง เน้น จอหลุด หกสองล่องเน้นจอหลุด เอียงแน่อยี่ขีดเส้นยาแล้วพี่น้องเนาะ ว่าแต่เลขแตกดี ก็รวยอย่างเดียวล่ะ เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ ของวันที่สิบห้ามาแล้วพี่น้องวันที่สิบสี่ มือนี้ผ่านแล้วพี่น้องเอออย่างสวยงามเลย ได้แชมป์เลยได้เข็มขัดแล้วพี่น้องมือนี่ มืออื่นเอาอีกพี่น้องเอาอีกเข็มขัดหนึ่งเอามือละเข็มขัดต่อไปนี่เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องผู้ใดเข้ามา เบิ่งมาชม มาติดตามก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปู่ในเด้อ ผู้ใดเข้ามาใหม่ก็กดกระดิ่งไว้ กดไลค์กดแชร์ เบิ่งโฆษณาให้นำในเด้อพี่น้องเด้อ ให้กำลังใจปู่ มื้อนี้ฮานอยมื้ออื่นมื้ออื่นฮานอยวันที่สิบห้ามื้ออื่นแล้ว วันที่สิบสี่สรุปให้เบิ่งไปแล้ว ที่สิบห้าพฤศจิกายนฮานอยเฉพาะกิจ จับคู่เก้าศูนย์ ศูนย์หก เก้าสี่ เจ็ดศูนย์วิ่ง เก้าศูนย์กำเด่นเก้าศูนย์ล่องเจ็ดศูนย์ สามตัวศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์ พิเศษ หกสามเก้าศูนย์หกเก้า หกศูนย์ วิ่งหกสามกลมเด่นหกสามล่องหกศูนย์ สามตัวหกหกสาม ศูนย์หกสาม ปกติ จับศูนย์หนึ่ง หกเจ็ดเก้าศูนย์ห้าหนึ่ง วิ่งศูนย์หนึ่งกลมเด่นศูนย์หนึ่ง ล่องห้าหนึ่ง สามตัว หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง วี ไอ พี จับคู่หนึ่งสองห้าหนึ่ง หกสอง มีสามสุดพี่น้องสามหาง วิ่งหาวิ่งหนึ่งสองกลมเด่น หนึ่งสองล่องหกสอง สามตัว หกหนึ่งสองหนึ่ง อีกหกหนึ่งสองสองหนึ่งสอง เอาไปพิจารณาได้พี่น้องเด้อมืออื่นกะ มารวยนำกันมืออื่นเช้ามืออื่นยามมื้อแลงมายามมื้อเช้ายามมื้อแลงมารวยนำกันมีเล่าพัฒนานำเด้อพี่น้องเด้อมืออื่น ให้ เอฟ ซี สุขุสุคนผู้ใดมาติดตาม ของปู่ตาขุนพารวย ให้โชคดีมีไส้สุขุสุคน ร่ำรวยเงินทอง เงินน่องทองไหลพี่น้องเด้อ เงินไหลน่องทองไหลมาอย่าเจ็บอย่าจน สุขูสุขคนผู้ติดตาม ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข บ่มีทุกข์ในครอบครัว ให้คุณพระรักษา ให้เทวดาคุ้มครอง พ้อกันใหม่รอบต่อไปเด้อพี่น้องเด้อสวัสดี